ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับเพราะผมbabaplayตอนนี้ผมอยู่ในเกม Moonlight Blade ครับ Moonlight Blade Mobile มันเป็นเกมแนวกำลังภายใน เอ็ม เอ็ม โอ ที่ดีที่สุดของจีนเลยก็ว่าได้ครับ และตอนนี้ garena เขามาเปิดที่ไต้หวันเออแล้วมันก็ทำให้สาวกชาวยุทธคนที่ชอบแนวกำลังภายใน ได้เล่นกันเต็มที่ครับเพราะอะไรครับเพราะมันมี login ด้วย Facebook แล้วก็มี login ด้วย garena เออแต่ก่อนคนจะเล่นเกมเนี่ยโอ้โหอยากเล่นมากแต่ login ไม่ได้ครับติด คิว คิว บ้างละติด WeChat บ้างละโอ้โหก็คือแบบเสียดายโอกาสกันไปเลย แต่ตอนนี้ garena เขาเอามาเปิดแล้วก็ทำให้เราสามารถไปเล่นได้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าอนาคตเขาจะแบนหรืออะไรไหมเพราะจริงๆเขาไม่ได้ให้คนต่างชาติเล่นนะครับเขาให้คนไต้หวันเล่นเออก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศมาให้ดูก็ patch ตามเซิร์ฟจีนอยู่นานพอสมควรประมาณหนึ่งปีเออก็จีนเขามีประมาณหลายอาชีพแล้วแต่นี่คือเพิ่งเริ่มต้นแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในเกมดีกว่า ผมจะไม่ login ด้วยอะไรนะแล้วก็ผมไม่ชัวร์ว่า garena กับ Facebook มันจะเจอกันไหมเวลาเลือกเซิร์ฟตรงกัน แต่ผมจะ login test ด้วยเกรดนี้ก็คือเข้าไปดูบรรยากาศเท่านั้น แล้วก็เพื่อนๆคนไหนสนใจชาวยุทธคนไหนแบบชอบแนวเนี้ยไปอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับเพราะกลุ่มเขาจะบอกเลยว่าเล่นเซิร์ฟไหนทำอะไรช่วยเหลือกันดีมาก แล้วจะได้ไม่เล่นคนเดียวลงดันอะไรกันสนุกมากโอเค ตอนนี้ผมแค่เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูครับเออช่วงนี้ไปเดี๋ยวผม login ด้วยเกรดให้เพื่อนดูอ่าพอหลังจากเพื่อนกดปุ๊บ เพื่อนๆก็เลือกเซิร์ฟอ่าผมแนะนำนะตอนนี้กลุ่มคนไทยเขาอยู่เซิร์ฟห้าครับเออเซิร์ฟห้าก็ไปอยู่เซิร์ฟนี้กันแล้วก็กดไปฮะเราจะไปดูกันครับว่าบรรยากาศในเกมมันเป็นยังไงฮะตอนนี้ก็คือ พอเข้ามาปุ๊บเพื่อนๆก็จะเจออาชีพอ่าตอนนี้มีอยู่ประมาณหกอาชีพครับก็เริ่มต้นด้วยกระบี่นี่ก็คือกระบี่ หลายๆคนที่เล่นนารากงนารากะ หรือว่ารอนารากะแล้วเพิ่งเห็นอาอาวุธที่เรียกว่ากระบี่นี่ก็คือตำนานเลยครับก็คือ original เลย นี่คืออาชีพอ่าเขาเรียกว่าไท่ไปก็คือเป็นเจ้าของกระบี่เดี๋ยวเรามาดู skill กันว่ากระบี่ที่แท้ true กระบี่ของจริงอ่ะ skill มันเป็นแบบไหนไอ้ที่ฟันในนารากะป๊อกแป๊กเป็นคลื่นนั้นคือแบบ basic ฮะเด็กๆเออแต่นี่คือกระบี่ของแท้อ่ะแล้วก็มีอาชีพที่สองคือล่มล่มก็คือแนวแนวฮิวครับใครเป็นชอบสายฮิวรักษาในนารากะก็มีล่มครับแต่เป็นองค์เมียใช่ไหมแต่นี่คือล่ม original เลยก็คือเป็นตัวฮิวหลัก heal heal ไม่ว่านะทำ damage ด้วยเพราะมีกระบี่ในด้ามล่มเออเนี่ยคือแบบ คือเป็น original ของกำลังภายในครับธีมบรรยากาศอะถ้าใครอยากรู้ว่ากำลังภายในเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงหนังจีนเป็นยังไงต้องเล่นเกมนี้สักครั้งก่อนในชีวิตเพราะถ้าไม่รู้จักเกมนี้เล่นไม่ได้เล่นเกมนี้คือ ยังไม่เข้าถึงคำว่ากำลังภายในครับคือยังไม่รู้เขาเรียกว่ายังเพิ่งมาเป็นโนวิดของสายนี้เลยก็ว่าได้เออต่อไปอาชีพที่สามนั่นก็คือทวนจริงๆมันคือหอกครับทวนมันจะเป็นฟันไหมนี่คือหอกนี่เลือกได้ครับนี่ก็คือโลลิมั้ยอ๋อผู้หญิงนี่ผู้ชาย นี่คือกราฟิกในเกม mobile นะครับ แต่จริงๆ ผมเล่นใน Emu Emu จะดึงกราฟิกได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี ซี Client ของเขาจะดึงได้เกือบ เก้าสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว mobile ก็ดึงได้เกือบเต็ม ดังนั้นใครอยากได้กราฟิกแบบสุดๆ จัดๆ ต้องเล่นในมือถือจริงๆ เพราะ Emu นี้อย่างที่บอกครับก็คือมันดึงได้กราฟิกไม่สุด แต่ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ว่ามันภาพสวยอะไรเพราะมันเป็นแค่หน้าเลือกตัวละครนะมันเลยก็ดูดีดูแบบดูเหมือนหลอกอะไรประมาณนี้แต่จริงๆพอเข้าไปในเกมเดี๋ยวเพื่อนจะเห็นว่ากราฟิกมันยังไม่สุด เพราะมันดึงยังไม่เต็มที่ และตัวเกมก็ยังพัฒนาไม่สุดนะ เพราะว่ากราฟิกเขายังคงไว้ที่ High ยังไม่ปล่อย Ultra ออกมาคือ Maximum เขายังไม่ปล่อยครับ แต่ว่าแค่เห็นผ้าผิวไหวหรืออะไรนี่ก็แบบกินขาดละ รู้สึกมันเลือกโลลิได้ด้วยนะไอ้นี่น้อง นี่น้อง นี่น้องโหดนะ น้องโหดนะ น้องจิ้มหน้าให้อ่ะแล้วก็นี่คือหมัดเมาครับ นี่น้องเป็นเด็ก แต่สมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือไอโดกาวะโคนันนะอืมตัวเท่าหมาแล้ว หมาแม่งตัวใหญ่กว่าด้วยเออนี่นี่ตัวผู้หญิง อือดูว่ามีหมา ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะ แต่ว่าตัวใหญ่มาก แล้วก็ผู้ชาย ตื้อดึงนี่คือหมัดเมาครับใช้หมัด ใครที่เป็นสายหมัดเมาชอบอ่ายาจกอุดรอะไรประมาณนี้ต้องอาชีพนี้นะครับ ต่อยเตะปล่อยพลังได้โหดมากเลยทุกอาชีพ skill ดีหมด ไม่มีอาชีพไหน skill ไก่กาเราเล่เป็นออก skill ได้ดีหมด แต่เดี๋ยวผมจะไปเล่นกระบี่ให้ดูครับเออตอนนี้ผมกดเลือกเซิร์ฟเอ้ยกดเลือกอาชีพให้เพื่อนๆดูก่อน เพื่อนๆจะได้แบบคนที่มาดูครั้งแรก แล้วก็เพิ่งรู้จักเกมนี้จะได้เห็นอาชีพแบบครบเออประมาณนี้นี่ เพื่อนๆมากดเล่นเองก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดในใต้คลิป แล้วก็ทิ้งกลุ่มลิงก์กลุ่มไปครับ ไปเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้กันแล้วก็โหลดเกมมาเล่นกันได้แน่นอน เพราะตอนนี้ login ด้วย Facebook แล้วก็ garena ได้แล้วไม่ไม่วุ่นวายเหมือนตอนไปเล่นเซิร์ฟจีนแรกแล้วครับนี่อันนี้คือคุยอ่าคุยเขาก็จะออกแนวเจ้าแม่เจ้าแม่หน่อยนะหลายคนอาจจะมองแล้วเหมือนเจ้าแม่กวนอิมก็อาจจะใช่ครับเพราะว่าเหมือนกันอันนี้คือถังถังเหมือนเขาก็จะใช้แบบอาวุธลับจากพัดครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรหุ่นเชิดของเขาครับมันเป็นหุ่นนะมันไม่ใช่คนเขาจะสั่งหุ่นนี้ไปโจมตีด้วยเขาเรียกว่าถังเหมือนครับนี้ผู้ชายอารมณ์เหมือนคุณชายนะครับเดี๋ยวมันถ้าเซิร์ฟจีนเขาจะมีบูตึงแล้วก็อ่าอะไรอีกอันหนึ่งดาบเทพเออแต่ว่านี้เซิร์ฟไต้หวันมันมีเท่านี้ ถ้าเซิร์ฟจีนหลักเขาไปไกลอีกสองแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้จะมีเบญจพิษเข้ามาผมอาจจะต้องทำคลิปอีกรอบหนึ่งแน่นอนแต่ว่าตอนนี้คือเซิร์ฟไต้หวันเขามีเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปเล่นกระบี่ให้ดูเออหลายๆคนอยากรู้ว่ากระบี่เป็นยังไง skill กระบี่อ่ะนี่คือกราฟิกในเกมเกมนี้เป็นเกม number one ของจีนครับดังนั้นคือกราฟกราฟิกระบบการเล่นคือถือว่าได้เป็นอันดับหนึ่งในประเทศจีนเลยอ่าอารมณ์เหมือน เกาหลีเขามีพวก Bad Desert หรืออะไรพวกเนี้ยจีนเขามีเกมนี้เขาก็เล่นเกมนี้คือแบบมันมันค้านกันไปอยู่แล้วเออแต่สไตล์ไม่เหมือนกันใครชอบอะไรก็ไปเล่นนะอันนี้คือหน้าเลือกตัวละครผมจะไม่เลือกตัวละครเลยนะครับเพื่อนๆมากดเล่นได้ครับเห็นไหม นี่คือกราฟิกในเกมเลยนะครับเออไม่ใช่กราฟิกแบบหลอกๆนะอันนี้แบบแนวแบบ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาเป็นใครนี่ก็คือหน้าหืมเป็นไงล่ะ หืมหืมตึงใครที่เป็น เอฟ ซี เขาเรียกว่าดาราจีนหรือเนี่ยมันต้อง Moonlight Blade ครับเท่านั้นครับเป็นเกมที่หลายคนเฝ้าฝันรอคอยครับเออ ประมาณนี้มาเดี๋ยวผมกดเข้าไปเลยดีกว่าไม่ตั้งอะไรเยอะเนี่ยมันจะมีปรับทุกอย่างแล้วผมขอข้ามสายแต่งหน้าก็มาแต่งกันเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูบรรยากาศอันนี้สุ่มชื่อตั้งเป็นภาษาอังกฤษได้แต่ผมไม่สุ่มไม่อะไรผมจะไปเลยไปเร็วๆเลยครับอืมก็คือเข้าไปในเกมเลย อ่ะผมก็กดเข้าเกมมานะครับนี่ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในเกมครับช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดก็รุนแรงนะสำหรับประเทศไทยอ่ารัฐบาลก็กระจอกครับใช้คำว่ากระจอก เอฟ ซี ไอตู่ก็ไปตายครับผมแนะนำอย่างนี้คือถ้าเป็นไม่ได้ในยุทธภพคือรวมพลังกันไปถล่มไอตู่ไอตู่เหมือนเป็นจอมมารนะตอนนี้คือ เดี๋ยวกลายจะเป็นคลิปการเมืองเอาประมาณนี้แล้วกันว่าไปตายฮะไอตู่ไปตายซะเออประมาณนี้นี่เขาเข้ามาในเกมครับอืม นี่ อันนี้คือบรรยากาศในเกมผมเล่นกับ
什么声音？
แอล ดี Player นะมันก็จะดึงกราฟิกมาได้เกือบอย่างที่บอก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
不知外面发生何事，
อ่ามันจะให้เลือกสาม
且出门一探。
ดี แบบ fix หรือว่า สองจุดห้า หรือ สาม ผมเลือก สาม ให้ดูครับนะแล้วก็กดนี่มันให้กด อ่าเดี๋ยวผมจะตั้งคีย์ก่อนนะอ่ารู้สึกผมตั้งไว้แล้วเดี๋ยวผมจะตั้งสลับกันนิดนึงตรงนี้ เพราะผมจะให้เพื่อนๆดูจังหวะความโหดของอ่า คีย์มันอาจจะลกตาเพื่อนๆผมจะปิดไว้อ่าประมาณนี้มันจะให้ผมเลื่อนไปซ้ายขวาแล้วก็ผมจะเอา เอฟ พี เอส ออกมาให้เพื่อนดูด้วยเพื่อนๆจะได้เห็นว่าตอนนี้ เอฟ พี เอส มันอยู่ที่ สี่สิบ มันยังไม่ หกสิบ ตลอดเพราะอย่างที่บอกอีมูมันเล่นแบบกินได้เต็มไม่เต็มที่อ่ะเออนี่ก็คือบรรยากาศในเกมครับวิ่งมากระตุกมั่งนะก็เป็นไปได้เดี๋ยวรอ พี ซี Client ของมันมันจะคมกว่านี้แล้วก็คนที่เล่นกับมือถือจริงๆจะดีกว่านี้ครับอีมูนี้ เล่นแบบ พอให้ได้เล่นแต่ว่าดึงประสิทธิภาพและบรรยากาศจริงๆไม่ได้ครับ นี่ก็คือเดี๋ยวจะเห็น skill กระบี่กันนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นว่าทำไมผมถึงชอบแนวกำลังภายในเพราะกระบี่มัน ตัดกาดแล้วก็นี่ แล้วก็นี่ เป็นยังไงครับคือแบบเป็นร่างเงาแบบตามไปเลยนะอืมอันนี้กระตุกมากนะกระตุกแบบระดับนึงนะ ตัดปุ๊บร่างเงาป๊อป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 ไม่ตาย เดี๋ยวมันต้องเก็บเกรดตรงนี้ก่อนครับเขาเรียกว่าเก็บเกรดตรงนี้ก่อนอ่ะเนี่ยมันจะมีสามเกรดแล้วก็ร่างเงามันจะแรงครับอ่าแป๊บนึง อ่าอืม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 เป็นไงครับ
师兄说过，此处从无外人。
ร่างเงาก็คือความเร็วของงานออกกระบี่เป็นเป็นเงาเข้าไปตัดครับปุ๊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 บตัดตามคนเลยมันเท่มากมันเท่นี่
这些黑衣人是如何闯入的？
มันแบบอันนี้เขาเรียกว่าท่าเวียนเทียนเออใครที่แบบเป็นสายทำบุญก็จะชอบท่านี้ครับเนี่ยมันจะเลี้ยวนี่แต่ร่างเงานี้มันต้องมีศัตรูครับมันถึงจะใช้ได้มันจะแบบปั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 บก็คือวิ่งเข้าไปตัดคอศัตรูแบบเป็นคนแล้วเร็วจนแบบเห็นเป็นเงาอ่าเดี๋ยวทำให้ดูใหม่
你们受何人指使？
นี่ก็คือนี่ดูนะนี่เกรดเต็มสามอันอ่าสามอันแล้วนะดูนะ
无需废话，直接干掉！
ปับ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 อือหือเป็นไงล่ะก้าวกระบี่แบบอือหือแล้วก็เวียนเทียนให้ดูอ่ะอือทำบุญก่อนทำบุญ ประมาณนี้ครับนี่ก็คือ
好像来了外人，须得尽快去告诉师兄。
แค่สอง skill นะของกระบี่เพราะอะไรกระบี่มันถึง number one นะกระบี่มันหล่อสุดแล้วมันมันเป็นเอกลักษณ์ของเกมจีนก็คือพระเอกส่วนใหญ่จะใช้กระบี่น้อยมากที่จะใช้ดาบเพราะกระบี่มันเป็นอาวุธศาสตราวุธของประเทศจีนนะครับ
主人有命，
มันเลยดูเท่ที่สุดอ่ะอันนี้มันเป็น
格杀勿论。
สอนเรา ulti
我已将其重伤，
อ่ะ
你们休想！
เพราะว่าเราโดนทำร้ายจนแบบพลังจะหมดแล้วมันก็สอนให้เรากด ulti ครับเนี่ย ulti หนีป๊อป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  ป๊อป เกมนี้เขาแข่ง พี วี พี ด้วยนะ กด skill สนุกมาก คนที่ชอบจังหวะ คนที่ชอบจังหวะเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของ เอ็ม เอ็ม โอ ที่น่าสนใจครับ จังหวะการการอัดอัดกันการงัดการแบบปุ๊บปุ๊บคนนี้ต่อยนี่โอ้โห
不错啊，还能活着到这里。
จนถึงขนาดเขามีแข่ง e-sport ครับ ก็คือแข่งแบบชิงเงินรางวัลแข่งเป็น พี วีพีกันเลย
到底是什么人？
แสดงว่าเขาทำระบบมาค่อนข้างดีครับเออในในขนาด
取你性命！
mobile นะ พี ซี ไม่ต้องพูดถึงครับ มันเป็นเกม number one ของเขาอยู่แล้วประมาณนี้
你要死了，真可惜。
อืม หลายคนก็บอกมึงอวยจริงเกมจีนเนี่ยเอ้ยเอ้าผมชอบเกมจีน ผมต้องอวยเกมจีนนะครับ คือผมชอบเกมจีน ผมจะไปอวยเกมอ่าประเทศไทยนะครับเออคือผมจะไปอวยรัฐบาลทำไมครับ เพราะว่าผมชอบเกมจีน เออ คืออะไรของคุณเนี่ยเออ คุณคุณดูคลิปนี้ก็แสดงว่าคุณก็มีความสนใจเกมจีนไง คุณชอบบรรยากาศเกมจีน มันก็เราก็เป็นแบบสหายชาวยุทธเหมือนกันเลยประมาณนี้ คือจะให้ผมไปอวยเดี๋ยวผมจะไปอวยเกมหนึ่งเพราะว่าเห็นมันมีเกมเกาหลีเกมหนึ่งกำลังเปิดแต่ผมจะไปเล่นให้ดูด้วยก็คือโอดินเออ
你醒了，师兄。
Valhalla Rising อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมจะไปเล่นบรรยากาศดูผมถือว่าเป็นเกมที่ภาพสวยนะ เป็นเกมที่ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเอออันนี้มันเป็นแนวจอมยุทธแต่โอดินเขาจะเป็นแนวแบบ เทพเจ้านอร์สใช่ไหมเป็นแนวแบบทออะไรแบบนี้มันได้อีกบรรยากาศนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดี ใครที่ หาเกมเล่นไม่ได้ตัวนี้มีสองเกมแนะนำคือมี Moonlight Blade ที่เป็นแนวจีนกำลังภายใน บรรยากาศจีนจ๋าเลย แล้วก็โอดินที่เป็น Valhalla Rising ที่เป็นบรรยากาศแบบเทพเจ้าทออะไรประมาณนี้เลยครับเท่มาอ่ะแต่ว่า moon เขามีเขามีจุดเด่นอีกอ่าจุดเด่นอะไรก็คือ
我好像只是梦而已，一切都好，
skill บินครับเดี๋ยวเรามาดู
此处磕到了吗？
skill บิน อันนี้ศิษย์พี่เราครับ
啊嗨，你自小容易忘事，也对，
ศิษย์พี่เราช่วยมาเราก็จะแบบเซนไปหน่อยครับเป็นแบบวายๆนิดหนึ่งนี่
你从小。
skill บินของ moon ครับหนีหนียังไงล่ะใครสู้ล่ะ แอดเวนเจอร์ก็มา ไอรอนแมนก็มาครับสู้ไม่ได้หรอกก็นี่คือเขาไม่ต้องบินด้วยอุปกรณ์อะไรแล้วเขาบินด้วยวิชาตัวเบาแล้วบินด้วยความแบบ ความหล่อเท่ของเขาเลยครับนี่ลงมาครับ บรรยากาศจีนมันก็จะออกแนวแบบธรรมชาติหน่อยๆนะ ก็จะมีเรื่องราวเขียนว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่เขาบซานอะไรประมาณนี้อย่าไปเชื่อผมมากนะครับมันมั่วนี่จะเป็นการดวลกันระหว่างของเอี้ยไคกับพี่โป้อ้างเสาะครับมันเป็นในนวนิยาย อ่าผมเรียกจอมยุทธอะไรจะจำไม่ได้แล้วก็คืออะไรวะ Moonlight Blade นี่แหละแต่มันเป็นชื่อไทย ขอบฟ้า จันทรา ดาบอะไรสักอย่างแต่นี่คือเขาเขาแบบจำลองแอนิเมชันตอนที่ ในนิยายมันดวลกันเพราะในนิยายเขาจะเขียนนิดเดียวว่าปล่อยกระบี่ปุ๊บตายคือเราไม่รู้ว่าเขาดวลกันยังไงแต่นี่คือเขาจำลองมาให้ดูว่าว่ามันดวลกันประมาณไหนระหว่างตัวเอกสองคนครับนี่พี่โป้ก็จะแบบ พี่โป้เขาจะเร็วสุดแล้วในสายดาบเพราะเขาแบบฝึกชักดาบอยู่ในบ้านแบบทุกเช้าเขาจะชักครับชักดาบนะไม่ได้ชักอย่างอื่นคือจะชักเป็นเป็นพันครั้งเลยครับแล้วมันเร็วมากนี่ นี่ ส่วนคนนี้อ่าเขาใช้มีดบินครับเขาเป็นลูกศิษย์ของอ่าลีคิมฮวงก็คือคนที่ใช้มีดบินได้เร็วที่สุดคือคือเขาโยนจะไม่พลาดเป้าแต่ตอนนี้พลาดแล้วก็คือโยนเป็นสิบเล่มแม่งไม่โดนเลยครับเออก็ โม้ไปเรื่อยครับถ้าไอ้นี่แล้วก็มีลูกหลงจะมาโดนแล้วแต่ศิษย์พี่เราเก่งศิษย์พี่เราปัดแบบกระจอกเลย
傅大哥、叶大哥，
ที่บอกแล้วอย่าตีกันอย่าตีกันแนะนำให้ไปตบลุงครับเออ
你们可打过瘾了。
อย่าไปตีกันแล้วให้มันเสียกำลังรวมพลังกันไปกระทืบไอ้อืมเดี๋ยวกลายเป็นคลิปการเมืองอีกอ่ะ
哟，
ช่วงนี้ผมอาจจะ
叶大哥又晚辈
ด่าลุงบ่อยนะเพราะว่าลุงมันสันดานจริงๆครับมันทำให้ประเทศแบบ
拜见两位大侠。嗯，不错。我
บริหารกระจอกที่สุดแล้วทำให้แบบคนติดโควิด
不是每个人都能与黑刀傅红雪交手，
เยอะมาก ถ้าเป็นจอมยุทธสมัยก่อนเขาจับมาตัดคอทิ้งไปแล้วครับก็คือเอาเสียบอยู่หน้าหมู่บ้านไปเลยเออ
错过今日，你可没机会了。来吧。
แล้วปะว่าไงนะคุยกันเรื่องเอ่อการเมืองอีกแล้วเหรอพี่ไม่ขอยุ่งนะตรงนี้ <laughs> โอเคเราก็จะสู้กับ พี่โป้คนนี้ครับพี่โป้อังสองเรามาประลองนะจอมยุทธเขาเวลาเจอกันเขาจะประลองครับประมือเขาเรียกไม่ไม่ได้เอาแพ้เอาชนะครับนี่เดี๋ยวผมใช้ยังไงพี่โป้เหรออันนี้ปั๊บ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 พี่โป้ยังไงมือพี่โป้แบบยังไงผมเขาบอกมาอยู่ข้างหลังเขาบอกสอนไม่ต้องสอนผมโหดแล้วพี่โป้ยังไงงัดพี่โป้ปุ๊บยังปัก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 พี่โป้อันติปั๊บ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 พี่โป้บอกว่าใจเย็นใจเย็นกูยังงง
来吧。
skill อุ้ยพี่โป้ชาร์จกูหลบสิครับเอ้ยเกือบเกือบเกือบพี่โป้เขาจะใช้ดาบมืดครับเขาเรียกดาบดำ ปบหลบฟัดปั๊บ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 พี่โป้บอกว่ามึงกูอยู่ทางนี้มึงก็ลำทางนั้นจ้างเออนี่ กวาดลานให้พี่โป้ดูก่อนเออประมาณนี้ครับนี่ มัน skill โหดมาก Moonlight Blade อะผมบอกให้ถ้าเล่นเป็นนะถ้ายิ่งแบบ
不错。
combo เป็นนี่แบบปุ๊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 บสู้กันอย่างกับหนังจีนถูกแล้วครับเพราะมันเป็นเกมจีนสู้กันไม่ใช่แบบ
此处曲径通幽，
อ่าเป็นหนังฝรั่งก็คนละเรื่องแล้วนี่มันสู้กันแบบหนังจีนนะครับความเร็วฟุบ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 
却不知是通往何处。我带你去见一位故人。
เพราะอะไร skill ของเกมจีนมันมีเสน่ห์
故人，
คือมันมีเสน่ห์ของมันอะทุกเกมแต่ว่าผมมัน
那一定又是一位十分厉害的大侠吧？
ผมรู้สึกว่าตัวผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากพอผมเห็นแล้วมันรู้สึกแบบ
故人一去多年，我已许久未同人谈起他。
มันถูกจริตครับ skill มันฟุบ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 เออ
临走之前，我想和你一起见见他。
มันไม่ได้รุนแรงเหมือนกับเกมแนวทางฝั่งเกาหลีอย่างเช่น จริงๆเกมเกมบรรยากาศพวกของฝรั่งนะอย่างเช่นพวกเทพเจ้าฝรั่งพวกนักรบโรมันอะไรมันจะ skill ดุดันครับเขาจะฟาดแล้วหนักหน่วงระเบิดแต่นี่มันไม่ดุดันถ้าให้เทียบเหมือนรถก็คือรถ drift กับรถ drag เออรถ dash ใช่ไหมรถ drag ที่มันพุ่งอย่างเดียวก็คือแข่งกันความเร็วเข้าเกียร์ให้ดีกับ
燕大哥，
drift ก็คือแข่งกันที่ความลวดลายครับจังหวะการปาดการโค้ง
好久不见。
บรรยากาศจีนจะคล้ายกับญี่ปุ่นแต่เกมญี่ปุ่นที่ทรงแบบนี้ไม่มีผมก็เลยไม่รู้จะไปหาเสพที่ไหนแต่เกมญี่ปุ่นที่เพื่อนๆจะเห็นเลยญี่ปุ่นที่มีเสน่ห์อย่างนี้ก็คือเกมที่ชื่อว่า Ghost Tsushima อะไรสักอย่างที่มันเป็นซามูไรนินจาแล้วจังหวะฟันการเป็น
天涯有蔷薇，这是。
ญี่ปุ่นนั้นคือสุดมากแต่ว่าจีนก็จะเป็นแนวนี้ญี่ปุ่นก็จะเป็นอีกแนวนึงถามว่าทั้งสองธีมน่าสนใจผมชอบทั้งสองธีมมากเลยแล้วก็ถ้าให้เลือกเลือกจีนญี่ปุ่นแล้วก็ค่อยจะเป็นนักรบต่างๆอะไรประมาณนี้
师兄，燕南飞也是你的好友吗？
是的，
คนดูอาจจะบอกใครถามครับคือแบบมึงบ่นอะไรเนี่ยเกี่ยวอะไรกับ Moonlight Blade ไม่ครับผมพูดไปเรื่อยเออเพื่อนๆก็ฟังไปนะครับอันนี้มันเป็นเนื้อเรื่องของพีซี
我初涉江湖之时，他 是第一个给我勇气和信念的人，也是第一个让我明白
อารมณ์เหมือนว่า
什么叫做一入江湖生死为疆的人。
ภาค mobile มันเป็นภาคต่อของพีซี พีซี มันจะมีเนื้อเรื่องที่แบบ มาระยะหนึ่งแล้วก็ mobile มา
少侠请来殿前一叙。
คนนี้เหมือนจะเป็นคนที่สอนเราเข้ายุทธภพ
在他离去后，
ผมขอข้ามไปดีกว่าครับไม่อยาก spoil เพื่อนๆต้องมา
我又遇到过许多。
师兄放心，
ดูเองแต่เนื้อเรื่องมันเข้มข้นมากเออ
我一定会走出一条属于我的路。
อันนี้เราก็แบบเดินทางเข้ามายุทธภพอีกรอบหนึ่งจริงๆเราแบบออกไปแล้วนะแต่ว่ายุทธภพมันเรียกร้องคือยุทธภพก็คือสังคมแหละเราไม่สามารถหนีสังคมได้ครับมันคือมันคือการอยู่ร่วมกันของชาวยุทธเออเราไม่สามารถหนีไปได้ ถ้าใครทำไม่ดีเราก็ไปตบกระบาลมันครับอย่างเช่นลุงจุดๆๆเออเดี๋ยวก็ไปเปิดมานะเพราะว่าเขาทำไม่ได้เรื่องนะทำให้ทุกอย่างพังหมดยุทธภพลุกเป็นไฟแล้วตอนนี้เออต้องรอคนเปิดนี่ผมก็เข้ามาในเมืองแล้ว ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเล่นไปอีกสักแป๊บหนึ่งให้ skill ครบแล้วผมจะไปลงดันให้เพื่อนดูคือเข้ามากระตุกมากเพราะผมเล่นผ่านอีมูผมบอกเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆต้องไปเล่นกับมือถือเองแล้วก็ปรับภาพคือเพื่อนๆไปปรับสุดเลยก็ได้นะมันจะมีเงามีอะไรครบเลยครับเนี่ยแต่ว่าผมปรับไม่ได้นี่เพราะว่าอีมูมันมันทำได้เก่งแค่นี้แหละก็คือถ้าเพื่อนๆไปเล่นกับมือถือหรือว่ารอตัว พี ซี Client ของมันมันจะปรับภาพได้แบบมีเงามีทุกอย่างแบบครบหมดเลยครับไป ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปเล่นจนลงดันได้เดี๋ยวผมเอาบรรยากาศลงดันมาให้ดูครับไป
少侠。
One hour later.
โอเคครับผมก็เวลมาถึงเวลยี่สิบเก้าแล้วเออจะได้แบบให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศลงดันกันเพราะว่าถ้าดูผมเล่นไปเวลไปคงแบบไม่มีประโยชน์ครับเสียเวลาเพราะว่าเกม เอ็ม เอ็ม โอ ผมก็เบื่อนะมันน่าเบื่อระหว่างเวลบางที quest อะไรก็ไม่รู้ของมันแต่คราวนี้เรามาดูว่าบรรยากาศลงดันเกมนี้เป็นไงอันนี้ผมบอกก่อนเลยครับภาพมันกากนะมันอยู่ระดับกลางๆไปถึงต่ำเลยเพราะว่ามันไม่ได้เป็น client ของ พี ซี ครับมันเป็นเล่นผ่านอีมูแล้วอีมูมันกากมากมันไม่มีอีมูตัวไหนที่ดีที่สุดในการรองรับเกมนี้ครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าภาพมันดูแบบสถุนที่สุดเท่าที่จะรับได้แต่ก็เล่นได้สำหรับคนที่มีมือถือก็อาจจะภาพสวยกว่านี้แล้วก็ดีกว่านี้แต่อันนี้คือเล่นผ่านอีมูมันไม่ work เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลงกระดานให้ดูก็คือไอ้นี่คือ พี วี พี ครับนี่คือดันแล้วก็นี่คืออัพตัวละครเราอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูสักนิดอ่ะ ก็ก็จะเป็น เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไป มีการใส่ของ มีการตีบวก นู่นนี่นั่นก็ว่าไป แล้วก็อันนี้คือกาชา ก็คือมีการอัพเพื่อนร่วมทางประมาณว่าทำให้เก่งขึ้น ตรงนี้เหมือนเป็นกาชาครับ ใครเปิดได้ตัวดีก็จะได้พลังที่ดีขึ้น เร็วขึ้นโหดขึ้น แต่ไม่แน่ใจว่ามันคิดกันตอนสู้ไหมนะ ตอน แต่ว่าถ้าในไม่ใช่ลานนั้นมันคิดแน่นอน แต่ถ้าในลานไม่แน่ใจจริงๆอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวผมไปลงดันให้ดูดีกว่า ก็คือดันจะมีตั้งแต่แบบสิบคนแบบห้าคนแบบอะไรก็ว่าไปนี่คือดันแบบง่ายครับ อ่ะ แล้วก็กดนี่คือเลือกครับ มันจะจับคู่ เพื่อนๆก็จับไป แล้วก็เดี๋ยวมันจะพาผมเข้าไปในดันครับ ถ้ามันจับคู่ได้นะเนี่ย มันกำลังจับคู่อยู่ แล้วก็รอไปแป๊บหนึ่งครับนี่ skill ผมก็ครบแล้วระดับหนึ่งเออ ถือว่าแบบเล่นได้ เพราะว่าเวลยี่สิบจะสามสิบก็ถือว่าเล่นได้แล้วนะ นี่เข้าดันมาแล้ว
此处便是龙首山，
อ่า
江南绿林之首，
ถ้าขึ้นแบบนี้เพื่อนๆกดนี้นะมันคือการเปิดไมค์เราไม่ต้องเปิดไมค์แล้ว
务必小心谨慎。
เราไม่ต้องการสื่อสารกับใครครับ
你是谁啊？
เราจะเล่นคนเดียวเออเรา
来找我们庄主吗？有消息说，
เราไม่อยากคุยภาษาจีนครับ ชื่อหนีมาอะไรไม่ต้องพูดครับเราเล่นของเราครับ
奏之巧。
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อือหือ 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 เกมค้างมาก อือหือ อือหือ เอ้ย เอ้ย เกมไปเกิดแล้วไหมเนี่ย เอาแล้ว คน โอ้โห ไอ้เหี้ย what
No, God! No!
คือคนจีนน่าจะด่าพ่อผมครับ คือหลุดขนาดนี้ what the fuck มาก ก็คือแบบรับไม่ได้ เดี๋ยวอย่างที่บอก เดี๋ยวรอเล่นตอนมันเป็น พี ซี Client ดีกว่า นี่ผมแค่จะเอาบรรยากาศไม่ดู มันก็ยังทำไม่ได้แล้วครับ คือหลุดไปแล้วเนี่ย คือตัวละครผมมันจะยืนนิ่งๆเว้ย แต่ไม่รู้จะจบดันหรือเปล่า เออ คนจีนคงจะแบบ ถ้าเขาซีเรียสซีเรียสเขาก็แม่งเตะตัวละครผมออกครับ เพราะว่ายืนดูดแรงเพื่อนไง เพื่อนเขาตีตัวผมยืนนิ่ง แต่เขาไม่รู้ว่าผมแม่งหลุด เออ รอมันโหลดใหม่แป๊บนึง กาก Moonlight กากเลย พูดแบบนี้ก็ได้ครับ คือกากเพราะว่ามันเล่นผ่านอีมูไง แล้วมันยังไม่มีตัว พี ซี เออ มันก็เลยกากก่อนตอนนี้ แต่ใครที่เล่นผ่านมือถือนะ ผมว่าน่าจะดีกว่านี้ เออ คือแบบไม่ได้กากแบบที่ผมเป็นอยู่นี่ อ่ะ อันนี้เซิร์ฟหก คนมันจะน้อยครับ เป็นสีเขียว แต่ว่าผมเล่นเซิร์ฟห้าเมื่อกี้ เซิร์ฟห้า เข้าไปใหม่ มันจะพาตัวผมเข้าไปในดันเลยนะ เออ ประมาณว่าแบบ login เข้าดันต่อเลย แต่ต้องรีบเข้านะครับ ถ้านานประมาณสิบนาทีมันจะหลุดออกมาทันที อ่า เวลยี่สิบเก้า ผมมีสองตัวนะ ผมสร้างทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้ผมรีบ รีบเวลให้เพื่อนๆดูเลยครับเนี่ย แบบผ่านมาประมาณชั่วโมงกว่า แล้วก็มาอัดคลิปต่อเพื่อจะลงดันให้เพื่อนดู อ่ะ เข้ามาปุ๊บหลุดออกจากดันทันทีครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าตัวผมมันยืนนิ่งไง มันปัญญาอ่อนไง เออ เพื่อนเขาแบบ มึง มึงเข้ามาดูดนี่หว่าไอ้นรก แต่เขาไม่รู้ว่าว่าผมหลุด คือผมหลุดเว้ย กูไม่ได้จะดูด คือถ้าเขาจำชื่อได้เขาก็แบบ มึงอย่าไปเล่นกับมัน ไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยแม่งเข้ามาดูดดัน อยากจะให้เขามาดูหน้าจอผมอะ
此处便是龙首山，
คือผมพยายามจะเล่นเต็มที่แล้วนะอ่ะอันนี้น่าจะโอเค ping แบบเออไม่ใช่
江南绿林之首，务必小心谨慎。
เอฟ พี เอส แบบรับไม่ได้ฮะเล่นไม่ได้แน่นอนแต่ผมแค่อยากเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูครับ
你是谁啊？来找我们庄主吗？
有消息说，
เข้ามาก็
辽人有意拉拢中原绿林，
รอกดอันนี้
龙首山乃绿林领袖，故而我们来此请求相助。
เฮ้ยกดสี่คนหนึ่งเพื่อนเราต้องกดจนครบนะมันถึงจะข้าม cutscene นี้ไปได้
老黄历了，七爷已经金盆洗手，
น่าจะมีคนดูเนื้อเรื่องอะ
如今天泉山庄由我家小姐主持。
อ่ามาโอเค กวาดลานเออผมดูสภาพแหลกอย่างมหาศาลแต่ skill พอได้ครับ เอฟ พี เอส สี่ฮัลโหลเฮ้ย moon ไร้ไก่ moon ขาไก่แล้วก็ดูมันปรับภาพผมกลายเป็นเกมกากไปเลยดูพื้นผิวครับ texture มันเอาออกไปเลยเพราะว่ามันเห็นสภาพแล้วรับไม่ได้อะคือ
竟敢闯庄，真是自寻死路！
มันควรจะปรับต่ำอะไรประมาณนี้กลายเป็น moon ไร้ไก่แล้วนี่แต่ว่า skill ยังได้อยู่นะอือหือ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 แล้วโอ้โหมาขายของอะไรตอนลงดันเว้ย <laughs> เออระบบเกมไม่ต่างอะไรจากลุงเลยฮะทำอย่างกากผมบอกเลยว่ากากก็คือกากฮะตัดไปอืม
我淬炼日气，
แต่ว่าถ้าเล่นผ่านอ่าพี
无人来战，
ซี Client มันจะดีกว่านี้อันนี้คือผ่านอีมูก็อย่างว่าแหละเอฟ
不快！
ซี เขาอาจจะไม่พอใจแต่ผมด่าไว้ก่อนนะ
那
อืม ulti ว่าว
这位前辈，走上几招吧。
<laughs> ulti แบบบอสแบบยิ้มครับประมาณว่าแบบมึงลำอะไรตรงนั้นนะกูอยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้นี่ยังไงอันนี้หลบบ้างนะอย่าอย่าเปรี้ยวนะฮะหัดหลบมาอันนี้มันจะหมุนตามคนที่ damage สูงสุดฮะน่าจะเป็นล่มเล่นยังไงให้ทิว damage สูงสุดตีนี้อืมยังไงล่ะ ulti ไปดินี่มีการไปข้างหลังเดี๋ยวผมถ้ามันมี พี ซี Client มาเดี๋ยวผมจะแบบไอ้นั้นนะมาเล่นให้ดูอีกรอบอันนี้มันให้หลบครับหลบหลังอันนี้ไม่มีอะไรครับเป็น mechanic โง่ๆหลังๆเขาไม่ทำกันแล้วเพราะว่าเขาตีบอสไม่เกินสองวิตายเอออันนี้มันเป็นพอหลบเสร็จแล้วก็ไปต่อครับนี่งัดขึ้นมาอันนี้เป็นการบล็อกนะมันจะตั้งการ์ดอย่างนี้พอบอสตีปุ๊บมันจะสวนครับมันก็เป็นการบล็อกอารมณ์เหมือนนารากาแต่ว่าไม่ได้โหดเท่านั้นคือเป็นบล็อกแบบบล็อกตัดการ์ดถือว่าถือว่าสนุกเหมือนกันเป็นจังหวะเออนี่อันนี้ต้องม้วนหน้าเข้าไปครับแล้วก็มันจะ warp ไปข้างหลัง skill อ่าเพื่อนๆถ้าอยากเล่นแบบจริงจังเข้าไปดูในกลุ่มเลยครับมันมีเซียนอยู่เยอะเออเขาเรียกว่า เอฟ ซี อยู่เยอะเขาก็จะเล่นจริงจังเข้าใจ skill แบบทะลุปุดโป่งเหลือแค่การกดจังหวะอันนี้กูจะแอบทำไมเพื่อนเขาแม่งดอนบอสกันอยู่แต่กูไปแอบเออ
老夫挡你不住，
อ่ะเอาของครับไอ้เรื่องเอาของเราไม่พลาดอยู่แล้วนี่ได้กระบี่ฟ้า
看这江湖又是一番风起云涌啊！
มาแล้ววะ คือผมมาแล้วฮะนี่กระโดดกระโดดข้ามแต่ว่าเพื่อนเขาตีครับจริงๆเรากระโดดไปรวมตรงนู้นก็ได้อือหือก้าวกระบี่เป็น skill ที่ผมชอบมากคือจริงๆคนที่เป็นสายกำลังภายในแล้วชอบกระบี่จะชอบ skill ก้าวกระบี่มากมันจะเป็นร่างเงาฟุบฟุบฟุบแต่ทุกอาชีพจะมี skill ร่างเงาเท่ๆหมดนะมันไม่ใช่มีแค่กระบี่แต่ว่าคนที่ชอบกระบี่ก็จะ เอฟ ซีกระบี่ไง
你们可知
เขาก็จะอวยกระบี่อะเออเขาจะบอกอาชีพอื่นกากแต่ที่จริงอะกระบี่อะกากนะเออ
江南的威名？
นี่มีงัดด้วย
有消息传来，妖人拉拢
แล้วก็เซตนี้มันเป็นเซตแบบอันนี้เป็นท่า takedown มันจะฆ่าทันทีเซตนี้เป็นเซตแบบพี
所以甘乃绿林领袖，故而我们来此请求相助。
วี พี นะมันจะมีเซตพี วี อี ด้วย มันจะแยกเซตกัน
不管缘由如何，
เดี๋ยวผมกดให้ดู
你们擅闯山庄，
อ่ามันจะแยกเซตกันครับเนี่ยสองเซต
打伤门人，定要给我一个合理的解释。
วุ่นวายเหมือนกันครับ เพื่อนๆต้องแบบเล่นสักแป๊บหนึ่งครับถึงจะเข้าใจระบบนิดนึงเออวุ่นวายเหมือนกัน เพราะมันเป็น เอ็ม เอ็ม โอ ไงแต่กระตุกมาก ผมไม่แนะนำให้เล่นผ่านอีมูนะ เดี๋ยวผมเล่นเสร็จนี่ผมลบเกมทิ้งเลยฮะเออไม่ใช่อะไรครับคือแบบผมรอ พี ซี Client ไง ผมไม่เล่นหรอกครับ สภาพแบบนี้คือมัน เล่นไปแล้วขัดใจไป แต่ว่าต้องทำคลิปครับ เพราะว่าอ่ามันต้องแนะนำคนที่เขาไม่รู้แล้วก็ข่าวมันมาใหม่อะเออเผื่อคนเขาแบบอยากจะลองเล่นไม่มีเกมเล่นตอนนี้เขารอนารากะ
少废话，我是殷风，殷姑娘。
ก็เล่นเกมนี้ไปก่อนได้ครับอือหืออือหืออือหือยังไงหลบดิอือความหลบนี่คือทักษะอยู่แล้ว เข้ามาด้านหลัง เปิดท่า ulti ปับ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  ulti ผมจะเต็มแล้วนี่ ulti อือหืองัดงัดเสยกดมั่วฮะไม่มีอะไรเลยเนี่ยคือแบบมันเท่ฮะ skill มันเท่อืมปับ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  อือหืออือหือยังไงกวาดลานเออ skill cooldown หมดแล้ว คนที่เขาเล่นเป็นจริงๆเขาจะไม่ skill cooldown นะเขาจะแบบเลี้ยง skill ได้ดีมากมันก็จะ loop มาแบบเขาเรียกว่า loop มาพร้อมกดอีกทีเนี่ยจะไม่แบบต้องรอ skill แบบตีธรรมดา skill ulti ผมจะเต็มแล้วน่าจะได้ใช้กับบอสใหญ่บอสนี้ไม่น่าจะได้ใช้ นี่ปับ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  ulti ไปก้าววางปั๊ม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 เรียบร้อย
退下吧。
สภาพแล้วเหมือนแบบ เครื่องกูจะไปเกิดอะดังจืดจืดจืดละ
有点意思，不愧是八荒后起之秀。
อ่า ในตี้ก็บอกว่าเออกระบี่คนนี้แปลกๆนะเออมาจากเซิร์ฟไทยฮะเอ้ยมาจากประเทศไทยครับมันจะปิงๆนะ
不打了，我带你们去见我爹。
ต้องขออภัยเดี๋ยวผมตั้ง key นี้ก่อนแป๊บนึง ตั้ง key กระโดดแล้ว อ่ามานี่บอสใหญ่ครับบอสก็ไก่ครับเดี๋ยวให้แทงเปิดอะแทงเปิดไป นี่แทงเป็นฮิวครับ ulti ไปเลยจังหวะนี้นี่ ulti โล่งเลยครับบอสอยู่อีกทางนึงครับเป็นการ ulti ที่หล่อที่สุดเท่าที่ผมรู้ <laughs> ulti แบบนี้คือแบบมึงลาออกจากสำนักเถอะครับมึงไปตายไหนก็ไปครับ <laughs> เล่นเป็นไหมเนี่ยเออก่อนจะ ulti เพื่อนๆควรจะหันหน้าไปให้ตรงก่อนนะ <laughs> ตีปอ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 อืมอืม มันจะมี skill เสริมมามันจะไม่มีแค่ห้า skill มันจะมี skill แบบเขาเรียกว่า skill gimmick ออกมาระหว่างทางเพื่อให้เรากดเพื่อรีดจังหวะรีด buff อะไรของมาครับเกมนี้หลายเรื่องเหมือนกันต้องศึกษานี่เห็นไหมมันจะมี skill แบบแวบมาแป๊บหนึ่งให้ให้กดตามเวลาจะกดก็ได้ไม่กดก็ได้นะถ้าใครจะเลี้ยง buff เลี้ยงอะไรไว้ครับอันนี้ตีไปไม่มีอะไรบอก บอสจะตายแล้วในตีนี้น่าจะมีสายเติม ตีไปอือหืออือลำลำดาบอือกวาดเลนอืออือพุ่งพุ่งแบบดิจิตอลดิจิตอลนี่พุ่งทะลุเข้ามาข้างหลัง หลังบอสเออนี่ใจเกเรบอสใจเกเรมาอยู่ข้างหลังหนีหนีหนีงะบอสบอกเออ อือโอ้โห บอสบอกกูเห็นสภาพแล้วเลิกเลิกเล่นครับลบเกมครับเพราะว่ามัน lag มากอันนี้ให้ ให้ถูกใจเพื่อนๆครับเพื่อนๆเล่นดีกว่าผมเยอะเพราะผม lag ประมาณนี้นี่เปลี่ยนชุดด้วย เป็นไงล่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ผมจะรีบลบเกมทิ้งครับ <laughs> เพราะว่ามันแหลกมาก ไม่ไหว แต่ว่าเพื่อนที่เล่นในมือถืออะไรมันจะดีกว่านี้อ่ะนี่ไปกดด้วย มันต้องไปกดนะ พอเราจบเราต้องกดมันจะได้ของมาอีกครับ อ่าเห็นไหมมันจะได้ของมาใส่ชิ้นหนึ่งไม่ใช่แบบออกไปนะ แล้วก็กดออกดังตรงนี้ครับนี่ อ่ะ ก็ประมาณนี้บรรยากาศลงดันกับ Moonlight Blade ดูมันยังสร้าง texture ไม่เสร็จโอ้โห คือแบบสภาพกากมาก โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมกระโดดก่อนนี่ไปยืนบนหลังคาก่อน จอมยุทธเขาต้องยืนบนหลังคากันครับ เขาเวลาจะจบคลิปอะไรเขาต้องยืนบนหลังคา lag มาก แต่จริงๆ มันไม่ได้ lag แบบนี้นะ ถ้ามันเล่นกับ พี ซี Client ของมันมันจะดีกว่านี้ครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาบรรยากาศของ Moonlight Blade เซิร์ฟไต้หวันมาให้เพื่อนๆนะครับ ใครที่แบบไม่ได้เล่นเซิร์ฟจีน login ด้วย WeChat คิว คิว ไม่ได้ ด่าพ่อล่อแม่ เซิร์ฟจีนไปแล้ว คราวนี้มาเลยครับ garena เขาจัดให้ login ด้วย Facebook login ด้วย garena แล้วก็ ping ดีไหมผมไม่รู้ แต่รู้ว่า login ง่ายขึ้น แล้วก็เล่นได้ทุกคนแน่นอน ส่วนกลุ่มอะไรเดี๋ยวอยู่ข้างล่าง คลิปนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยว มีอะไรใหม่ๆเอามาอัปเดตกันแน่นอนสำหรับสายกำลังภายในแล้วเกมกำลังภายใน ตอนนี้ผมยังบินไม่ได้นะ เพราะว่า skill บินเขาจะแจกวันที่สอง แต่ว่า ผมคงไม่ได้เล่นต่อครับ เพราะว่ารอจนกว่า พี ซี Client มาแล้วค่อยไปเล่น เออ ขี้เกียจเล่น เพราะว่าสภาพแล้วรับไม่ได้ครับ ภาพแบบนี้คือแบบผมไปเล่นมาริโอดีกว่า เออ ปล่อยเกมนี้ตั้งไว้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ ไปแล้ว เออ ไปแบบหล่อๆครับ ไปแบบมองแรงเพราะว่า เกมดีอะแต่ว่าอีมูไม่ไม่อำนวย